ชายแดนเดือดระอุอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อชายแดนแม่สอดนะครับ ทหารเมียนมาเนี่ยเปิดฉากยิงนะครับ ฐาน ถล่มฐานที่มั่นกะเหรี่ยงนะครับ ผู้อพยพกว่า ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย คนนะฮะ จ่อที่จะเข้ามาในไทยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกสาม นี้นะครับ ผู้สื่อข่าวจากชายแดนไทยพม่านะครับ ไทยเมียนมาเนี่ยฮะ ตรงข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ว่าหลังจากที่ทางการเมียนมามีคำสั่งให้สามทหาร ระดับผู้บังคับผู้บังคับกองพันนะฮะ ให้พ้นจากตำแหน่งตำแหน่งเลยนะครับ ในข้อหานะครับ สมรู้ร่วมคิดกับชาวต่างชาตินะครับ สร้างความเสียหายให้กับประเทศนะครับ เมื่อวันเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ ส่งผลให้สถานการณ์ชายแดนระหว่าง ชายแดนไทยชายแดนในฝั่งเมียนมาเนี่ยฮะตึงเครียดกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่แล้วนะฮะ ยังสุ่มเสี่ยงให้เกิดการปะทะกันระหว่างรัฐบาลเมียนมานะครับ กับกองกำลังติดอาวุธนะครับ ซึ่งภายใต้การนำของสามผู้นำทหารนะครับ ที่ถูกสั่งปลดตำแหน่งนะครับ คุมกำลังติดอาวุธนับหมื่นนายนะครับ สั่งเตรียมพร้อมรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ล่าสุด กองกำลังทหารเมียนมานะครับ ได้เปิดฉากโจมตีกำลังกรมฉุนกรมกำลังชนกลุ่มน้อยนะครับ ขออภัยติดอาวุธท้ายหมู่บ้านของเซอร์คาวเดอร์นะครับ เขตกองพลที่ห้าของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ในจังหวัดผาอันตรงข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากของไทยนี่เองนะ ก็คือทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันดุเดือดนะครับ ใช้อาวุธประจำกายอาวุธหนักโจมตีระหว่างกันนะครับ โดยผลทำให้นะครับ ชาวบ้านราษฎรชาวกะเหรี่ยงนะครับจำนวนประมาณ แปดสิบ ครัวเรือนนะครับ ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปด คนนะครับ หนีออกจากหมู่บ้านของตัวเองนะครับ มาอยู่ตามป่าเขาตามถ้ำนะครับ หลบในหลุมหลบภัยตาจากกระสุนปืนนะครับ ท่ามท่ามกลางอากาศที่ตอนนี้ก็หนาวเย็นนะฮะ ซึ่งเดินทางมาจ่ออยู่บริเวณใกล้ชายแดนไทยแล้วนะครับ ในขณะที่พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์นะครับ แม่ทัพภาคสามนะครับ ภาคสามนะครับ กล่าวว่าการปลดผู้นำระดับสูงของกองกำลังชนกลุ่มน้อยแล้วครับ แล้วก็อาจนำไปสู่ความรุนแรงนั้นน่ะ เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็จะยังไม่ส่งผลกระทบกับไทยนะครับ เนื่องจากเป็นความขัดแย้งด้านผลประโยชน์มากกว่านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องภายในของประเทศเมียนมาเขานะครับ